สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไปเมื่อทุกทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินซาเนวันนี้น้องเงินก่อนจะไปทำงานกะแวะมาทักทายพี่ๆเพื่อนๆก่อนนะคะ วันนี้น้องเงินก็มีเคล็ดลับช่วยประหยัดไปได้ด้วยอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือวิธีไหนมาดูกันเลย ยกตัวอย่างเนาะน้องเงินวันนี้ก็ประหยัดงบลงไปอีกหนึ่งวันนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือน้องเงินก็จะเอากับข้าวจากที่บ้านน้องเงินที่ผ่านมาทำไมน้องเงินไม่เอา ก็คือว่าเมื่อวานนี้เนาะเจ้านายก็ซื้อหมกปลาดุกมาให้ แต่ทีนี้น้องเงินก็เลย ก็เลยไม่ เนาะก็มันก็จะมีสองนะคะ น้องเงินก็จะเอาไปกิน กลางวันหนึ่ง เพื่อนๆ ก็ตักไปเลยสิขานี่อันนี้ก็คือประหยัดงบลงไปอีกหนึ่งวันนะคะ เพราะว่ายุคนี้สมัยนี้เนาะอะไรอะไรมันก็แพงเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง มีวิธีของเราเองเพื่อประหยัดเป๋าของเราลงได้ด้วย เออ ก็ไม่ยากนะทุกคนก็ซื้อมาทำกินเองนั่นเอง เพราะว่าเวลาซื้อมาทำอ่ะ มันประหยัดตรงไหนน้องเงิน ก็ประหยัดสิขาถ้าซื้อมาทำก็ เอามาทำเองก็ประหยัดงบไปตั้งหลายอย่างนะคะ เพื่อนๆซื้อมาสมมุติว่าวันนี้ไปตลาดนนเราก็ซื้อมาเลย แล้วก็ทำได้สองวันสองวันนี่มันก็ประหยัดค่ารถไปอีกหนึ่งและก็ประหยัดค่า เวลาเราออกไปข้างนอกเนาะเราก็อยากซื้อ เราเห็นนู่นนี่นั่นก็อยากซื้อ เข้าไปอีก อันนี้ก็ทำให้ เราก็เปลืองตังไปอีกเนาะแต่ถ้าเราซื้อมาทำเองแอบวันนี้ไม่ต้องไปตลาดก็ซื้อกับข้าวมาเพื่อทำได้สองวันแล้ว นี่ก็คือประหยัดไปสองวันก็อย่างเช่นน้องเงินเนาะวันนี้งบที่ตั้งไว้หนึ่งร้อยบาท ก็ ถ้าน้องเงินจะกินน้องเงินก็จะกินชาเย็น เพราะว่ากับข้าวน้องเงินก็ไม่ได้ซื้อก็ไปซื้อชาเย็น ถ้าน้องเงินอยากประหยัดลงไปอีก น้องเงินก็คือ ไม่ต้องกินชาเย็นก็ตอนกลางวันก็มีกับข้าวไปแล้วเนาะนี่ก็คือหกสิบบาทนะก็ยังเหลือเหมือนเดิม แล้วก็ ทิศหน้าแบบเหลือนิดหน่อยก็เอามาเก็บนะคะ อืม เห็นไหมทุกคนยุคนี้สมัยนี้เราก็ต้องบริหารตังค์ให้เป็นแล้วก็ แบบไหนจะช่วยประหยัดเราได้เราก็ต้องทำเนาะ สำหรับคลิปนี้ถ้าพี่ๆเพื่อนๆเลื่อนมาเจอแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าถ้าดูคลิปนี้แล้วคิดว่ามีประโยชน์สาระดีๆ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดน้องเงินก็กราบขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่าน้องเงินก็เป็นมือใหม่ ฝากพี่ๆเพื่อนๆเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องเงินทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เพราะว่าน้องเงินจะมาลงคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆทุกวันน้องเงินก็จะไปหา ศึกษาหาความรู้มาแบ่งปันแล้วก็ มาได้รับชมคลิปน้องเงินทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้น้องเงินกะ สิขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ